สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เรามาทำการติดตั้งโปรแกรม Zoom ลงเครื่อง PC กันนะคะ วิธีการก็คือให้เข้ามาที่ตัวนี้นะคะ zoom dot us slash download ก็จะเข้ามาที่หน้านี้เลย เมื่อเข้ามาหน้า Download Center ของ Zoom มาดูที่ตัวแรกก่อน Zoom Client for Meeting ก็จะมีปุ่ม download ให้เราบอกว่าเวอร์ชันอะไร วิธีสังเกตเราจะต้องรู้ด้วยนะคะว่าเครื่องของเรากี่บิต ตัวนี้คือเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา หกสิบสี่ บิต แต่ถ้าเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเป็นแบบ สามสิบสอง บิต ให้เลือกตัวนี้ วิธีที่จะดูว่าเครื่องของเราเป็นกี่บิต วิธีที่จะดูว่าเครื่องของเรานั้นเป็นกี่บิต ให้ไปที่ Start แล้วเลือก File Explorer แล้วก็มาที่ This PC คลิกขวาแล้วเลือก Property ให้สังเกตง่ายๆเลย ตรงนี้ค่ะ System Type หกสิบสี่ บิต เครื่องนี้เป็นแบบ หกสิบสี่ บิต แต่ถ้าใครเป็น สามสิบสอง บิต ตัวนี้ก็จะเป็นเลข สามสิบสอง บิต หลังจากที่เรารู้แล้วว่าเครื่องเรากี่บิตนะคะ เราก็ทำการ download ได้เลยค่ะ คลิกที่ปุ่ม download ก็จะได้ไฟล์ตรงนี้มาปุ๊บ เราก็คลิกเพื่อทำการติดตั้งได้เลย แล้วก็คลิกที่ Done ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถที่จะ Join Meeting ได้เลย หรือจะ Sign in Log in เข้าไปก็ได้อ่ะหรือเรามาตรวจสอบดูอีกทีนึง ไปที่ปุ่ม Start ก็จะมี Zoom หรือจะเลื่อนมาที่ล่างสุดนะคะ ก็จะมาอยู่ตรงนี้อีกจุดหนึ่ง หลังจากที่เราเข้าโปรแกรม Zoom เราก็คลิกที่ Sign in เข้าไปตรงนี้ เป็นการล็อกอินด้วยแอปที่อยู่บน PC แล้วก็ทำการคลิก Sign in ตรงนี้อย่าลืมนะคะ ถ้าของใครเป็นการผูกกับ Google ก็ต้องมาเลือกปุ่มนี้ แต่ถ้าเราไม่ได้ผูกกับ Google ก็คลิกที่ Sign in ได้เลย ก็ทำการเข้าแอป Zoom เรียบร้อยแล้ว สังเกตไหมคะว่าตรงรูปนี้ก็จะเป็นเหมือนกับที่เราได้ทำการสมัครไว้แล้ว ทีนี้ในแอป Zoom เนี่ยเราสามารถที่จะดูในส่วนของหน้าแรก Home ก่อน คือ New Meeting ก็สามารถทำการ Create Meeting แบบเร็วๆได้เลย Join ก็คือเมื่อมีการแชร์ Meeting ไอ ดี เราก็มาคลิกที่ปุ่มนี้นะคะ แล้วก็ใส่ Meeting ไอ ดี แล้วก็ Passcode ตรงนี้ได้เลย Schedule ก็คือเราสามารถสร้าง Meeting ตรงนี้ได้ แล้วก็การแชร์สกรีนเราก็มาเลือกตรงนี้ก็ได้ ซึ่งหน้าแอปตรงนี้นะคะ เราก็เอาไว้ทำงานได้ส่วนหนึ่ง แล้วก็ในส่วนของหน้าเว็บเราก็เอาไว้ทำงานได้อีกส่วนหนึ่งเหมือนกัน เราก็ไปที่ Account ของเรา เราก็จะเห็นว่าที่หน้า Meeting ของเราตรงนี้มีการประชุมที่เรา create ไว้เมื่อกี้แล้ว เราสามารถคลิกที่ปุ่ม Start เพื่อลิงก์ไปยังโปรแกรม Zoom ที่เราได้ทำการ download และติดตั้งไว้เมื่อกี้นี้แล้ว หรือจะ Edit ใหม่ก็ได้ถ้ามีการแก้ไขข้อมูลต่างๆ หรือถ้าเราไม่ใช้เราก็ทำการ Delete ก็ได้ จากหน้าตรงนี้เราคลิกที่ Start ได้เลยค่ะ มันก็จะ run Meeting เราก็จะถามว่าเราต้องการเปิด Open Zoom ไหม เราก็คลิกเลือกไป ก็จะเข้ามาที่หน้า Zoom ตรงนี้เราก็สามารถที่จะเลือกได้เลย นี่ก็คือเราได้ทำการเข้า Zoom เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับในคลิปต่อไปเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้งาน Zoom กันนะคะ หลังจากที่เราทำการล็อกอินเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณค่ะ